ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของป้อง ณวัฒน์ พุทธศักราช 2544 เลือดหงส์ รับบทรศิลป์ พุทธศักราช 2545 รักในรอยแค้น รับบทพัดยศ พุทธศักราช 2546 พ่อไก่แจ้กับแม่ทูนหัว รับบทนัท พุทธศักราช 2547 เล่ระตี รับบทสตายุ หรือปุ๊ ลักดาวค้นดาว ตอนเธอเลอลัก รับบทเดี่ยว ในเรือนใจ รับบทกันตยศ รัก 8009 รับบททัศน์ พุทธศักราช 2548 เล่ภูมิเรศ รับบทภูมิเรศ ภมรชัย พุทธศักราช 2549 หนึ่งมิตรชิดใกล้ รับบทนาย อนินทิตา รับบทสินธุ หรือจักรา ทะเลริษยา รับบทพัด พุทธศักราช 2550 เปลือกเสน่หา รับบทหัสดิน พุทธศักราช 2551 สงครามนางฟ้า รับบทพิธาน สินธามาศ หรือหนิง เงาอโศก รับบทมนไทย มหัทธาดา ความลับของซุปเปอร์สตาร์ รับบทป้องณวัฒน์ รับเชิญ พุทธศักราช 2552 ดำขำ รับบททุติยะ บ่วงกามเทพ รับบทภูบดี พรุ่งนี้ก็รักเธอ รับบทปรมินทร์ หรือปอ พุทธศักราช 2553 สองปรารถนา รับบทธียศ พุทธศักราช 2554 ค่าของคน รับบทลักษณ์ นฤนาถไมตรี ในรอยรัก รับบทกานนท์ หรือปลิว พุทธศักราช 2555 น้ำขึ้นให้รีบรัก รับบทก้อ ดอกโศก รับบทอัศนัย เจ้าแม่จำเป็น รับบทชิน มะหมาสอง รับบทเอกภาพยนตร์ พุทธศักราช 2556 มารกามเทพ รับบทเพชร ภาพอาถรรพ์ รับบทเชษฐาและภริยาอักษรธำรง อีสารวีช่วงโชติ รับบทสมศักดิ์วรประเสริฐ จิตสัมผัส 3D รับบทเจตภาพยนตร์ พุทธศักราช 2558 มะหมาสองภาคสนุกสมบูรณ์ รับบทเอกภาพยนตร์ ตะวันตัดบูรพา รับบทตะวันฉาย แผนลับสลับรัก รับบทกงอยู่เย่ พุทธศักราช 2559 พิศวาส รับบทอัคนีชัยวัฒน์บดินทร์และพระยาอัครราชบดินทร์ รีไวท์ รับบทเสี่ยอี เราเกิดในรัชกาลที่ 9 เดอะซีรีส์ รับบทนพ พุทธศักราช 2560 กับดักเสน่หา รับบทดลแสนโกสินทร์ บ่วงเสน่หา รับบทดลแสนโกสินทร์ รับเชิญ แสบเสน่หา รับบทดลแสนโกสินทร์ รับเชิญ เพิงบุญ รับบทฤกษ์พินิจพันธ์ พุทธศักราช 2561 ศึกรักข้ามรั้ว รับบทนาวี กาหลมหรทึก รับบทพันตำรวจโทเวทางค์ ภิรมย์รุต เมีย 2018 รักเลือกได้ รับบทธาดาสาริศ พุทธศักราช 2563 เหมือนเราเคยรักกัน รับบทวิน อุ้มรักเกมลวง รับบทสิบทิศ พุทธศักราช 2564 วันทอง รับบทพลายแก้ว และขุนแผน พุทธศักราช 2565 ซุปตากับหญ้าอ่อน รับบทนฤเบศร์ หรือต้น สายรุ้ง รับบทภาควรเศรษฐ์เมธี และพงศธร ลูอิส บอนเน่ หรือพงษ์ พุทธศักราช 2566 ต้นร้ายปลายรัก รับบทกร VIP รักซ่อนชู้ รับบทภัควัฒน์ ธาดาภักดิ์ หรือภัค พุทธศักราช 2567 แบบฝึกรักไม่รู้ล้ม รับบทเบนซ์ รอยืนยัน พวงคำหอม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ